ขันอยากเปลี่ยนเซนเข้าตัววิโพยทรงยานเนี่ยแเขาเป็นเ็นเคิสวอปนี่แล้วก็ทำการเชื่อมต่อจะหน่อยแล้วทำเอเจตกดบอลนี่เนาะบอลเขียวเียวนี่กดคอนเนคก่อนคอนเนคกับวอลเล็ตแล้วก็เลือกตัวธมิตรเนี่ยตัวมเขียนเมตมาน แล้มันก็จะเด้งมาในนีนน้แล้วก็เราทาสักครู่เม็ดสานนิดน,นึงแล้วก็สร็จแล้วครับ แต่ละัรดหลอมสารในหนึงนน่งวะ แล้วก็ทำการนี่นะคือมันเขียนแบบเตมิเอทอยูเซียนอิทิเดียมนะเราจะนะครับเปลี่ยนเป็นเซียนตัวนี้ตัวเบยบี B B เนบี่ยสมัตเซียนเนี่ยกดบอลสวิตสนี่ยซประภาเนี่ยเราจะมันแล้ลแล้วก็ขัับไปบอล ตัวบิดดวงยานตัวตัวทรงหลิ่งบิดเด้ตัวก็ทรงหลิ่งบิดอันนั้นเดี๋ยวก็ไปเลิ้งแบดก่อนเฮ้ยใบกาหานาทีด้วย การนาทีีสมบ่ได้ยั yes. ยัไปลิบิดวิญญนะเดี๋ยวเดี๋ยวยู่สาะระบอนบิดนะ เกิดปัญหานะมันจะเปลี่ยนเสียครับถ้าได้เปลี่ยนเสียแล้วเนะี่ยมันแบบมันอยู่ในมิตามาดแล้วมันมันก็ง่ายนะเวลาเขา,าไปนะั่นนี่เค่นี้นะแล้วจะไปไปแบบบิดกับ คือว่าตัวเซียนเนี่ยเป็นเซียนเอลซองของบีนบีนะก็ต้องบิดบีนบีเข้าไปนะกดดูยูลุมนะคนเนกัวเล็ตเนี่ยโอเคอนะ <Okay. S 1> แล้วมันก็จะเด้งอ่ปนหน้ามแต่มาส์นะยังโดนเตือไว้ยังได้หานาทีวะเฮ้ย อยาด้วยจากคนนีงแล้วเด้๋การทำการยืนยันตัวนี้นะตัวกระเป๋าเหลือกระเป๋านึงก็ได้นะตัวเงิดกระเป๋านึงได้วการทำทัดไป เลยจากลากระคอนเน็กนะแล้วก็ทัดไปให้มันแล้วหลังจากมันไดเบบรนี้นะเขาก็เลือกเซีนที่ว่าเขาอยากถ้าซุปเปอรท่าพักเนี่ยกดบอลดีโบเซิตอันนี้าว่าาว่าเขาบิดขามขามขึ้นเนี่ยขามไปบีนบีเซีนเนี่ยเขากดวิดดาว ตัวน,นี้ครับสาครับสีาไปเซนตัวเอกเตอริโอนี่นะแล้วก็เลือกตัวอยูเนี่ยเขาเลือกเป็นเบสีแล้วก็ปอดจำนวนตัวยาวบิดสุตรเสียบิดประมาณส่วนทีหนึ่งแล้วก็ทำการสวิตตัวยูรุมนะแต่ว่าเาต้องติดต่างเซนตัวในเพนเค็กน,นันก่อนนะจะได้ พะแบบเว็แบบบิดอันนี้ม่องครับการติดตั้งเส้น,นถ้าไปเคียนเองมันยุ่ยงยากนะเดี๋ยกวก็ใส่แบบเแ็บเคลี่ยนเคนกะเป็นแบบว่าติดตั้งเส้นเองซึ่งเป็ียนเคกอะค่อนข้างดีนะแล้วก,ก็กดดีบุสิตอยู่นี่อยู่รุมนะ เดี๋ยมันก็ไปยืนยันในกระเป๋อีกครั้งเราทำมุนติ๋ว,วกันสัก,กูนแล้วก็รอทา,านะแบบว่าเจนเย็นนิดหนึ่ง ถ้ามาถวายได้ที่ถือหนึ่งนีงน่กะสุต่สองนี่กะเขาก็ใจอยู่มันสิง่ายเลยแหละถ้ามาเออกลางเวนนิสสาเดียววะ จะได้ลงยูทูบแล้วทรงบ่ด้แล้วตามเบิรงหลักจากมันขึ้นหนาแบบนี้นะครับการอด่าประมาณ5นาทีมันก็เขานะจบข่าว thank you